คลิปที่หนึ่งครับผมวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับเมษายนพศสองห้าหกสามนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว VIP Camp Star R หนึ่งร้อยแปด ทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับผมอยู่นะครับในเวลานี้นะครับ <coughs> วันนี้เราจะเปิดแคมป์เป็นวันที่สองนะครับเปิดแคมป์เป็นวันที่สองนะครับวังไร่ส้มนะครับไม่สามารถเดินทางเข้าได้แต่เราก็สามารถที่จะ conference กันผ่านวิดีโอนะครับ ห้องไลน์ของเรานะครับห้องนี้ห้องเดียว วันที่ยี่สิบสามตั้งแต่เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะครับ ท่านดรประภาสสุขสมศรีเนี่ยจะเข้ามา conference ในห้องไลน์ของ VIP Camp ของสมาชิกที่ลงทะเบียนแคมป์ขอให้ทุกท่านนะครับ เปิด conference นะครับเปิด video conference นะครับเพื่อที่จะ ประชุมนะครับใน ห้องไลน์ห้องนี้นะครับผมสำหรับวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับ เวลาตั้งแต่เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ตามเวลานัดนัดหมายนะครับ เดี๋ยวก่อนท่านดรจะเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะมีการแจ้งนะครับผ่านไปยังห้องไลน์ ด้วยข้อความหรือ ด้วยการวิดีโอนะครับ conference นะครับเพื่อให้พี่น้องทุกคนได้เข้ามานะครับเมื่อเจอ หน้าจอของท่านในห้องไลน์นี้นะครับขึ้นเป็นรูปวิดีโอเชิญเข้าร่วมนะครับท่านก็สามารถเกิดกดนะครับกดที่หน้าจอเข้าร่วม เมื่อท่านเข้าร่วมแล้วนะครับ ก็ปิดไมค์นะครับปิดไมค์ก่อนนะครับถ้าเรายังไม่พูดก็ขอให้ปิดไมค์เราจิ้มหน้าจอซ้ำเหมือนเดิมแล้วไปที่รูปของไมค์นะครับไมโครโฟนนะครับรูปของไมโครโฟน และให้เปิดกล้องทุกคนด้วยนะครับ เปิดกล้องปิดไมค์ นะครับจนกว่าท่านดรจะบรรยายจบแล้วเราค่อยถามท่าน นะครับอันนี้ ถือว่าเหมือนกับห้องประชุมห้องหนึ่งในวังไร่ส้มนะครับ ก็จึงขอแจ้งและขอประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันนะครับสำหรับ VIP Camp หรือ Member Camp ที่จะลงทะเบียนนะครับในวัน ที่ยี่สิบสามวันสุดท้ายคือพรุ่งนี้เราจะปิดแคมป์หกโมงเย็น หกโมงเย็นเท่านั้นนะครับเราจะปิดนะครับปิดรับลงทะเบียน ลงทะเบียน สี่พันสองร้อย นะครับรับโปรโมชั่นนะครับน้ำผลไม้ อาร์ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งลังนะครับไม่ไม่ใช่โปรโมชั่นครับลงทะเบียนก็ลงทะเบียนโปรนั่นแหละครับโปรวังไร่ส้มนะครับ และ สี่พันเก้าร้อย รับสองลังแต่ว่า พ <coughs> รุ่งนี้พรุ่งนี้อาจจะมีข่าวดีดีกว่านี้นะครับใครที่เข้ามาชม video conference ของท่านดรประภาสสุขสมศรี เจ้าของ ผลิตภัณฑ์น้ำเอนไซม์นะครับ Henkel Lab นะครับท่านอาจจะโชคดี นะครับหนึ่งในนั้นก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมขอจบวิดีโอคลิปที่หนึ่งไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีคลิปที่สองคลิปที่สามหากมีผมจะนำมาลงให้พี่น้องได้ รับฟังรับชมผมนะครับเป็น video conference เอ่อเป็นวิดีโอนะครับเป็นวิดีโอเป็นลักษณะวิดีโอนะครับเปิดดูได้นะครับขอขอบคุณและขอให้ทุกท่านจงโชคดีปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับผมสวัสดีครับ